โทมัสแฟรงค์ครับเมื่อคืนนี้สเปอร์แพ้อีกแล้วนะครับโอ้โหโวยเลยแฟนบอลสเปอร์โห่ใส่วิคาริโอหลังพลาดนะครับ โทมัสแฟรงค์ผู้จัดการทีมสเปอร์ครับแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงต่อแฟนบอลของทีมครับบางกลุ่มนะที่ส่งเสียงโห่ใส่กุเยโมวิคาริโอครับผู้รักษาประตูของทีมระหว่างที่สเปอร์เนี่ยพ่ายแพ้คาบ้านให้กับฟูแล่ม1-2 สเปอร์ครับเริ่มต้นไม่ดีครับฟูแล่มนำถึง 2-0 นะใน6นาทีแรกครับโดยประตูที่2เป็นความผิดพลาดของวิคาริโอที่ออกมาตัดบอลนอกเขตโทษฝั่งซ้ายแล้วเปิดขึ้นไปไม่ดีครับไปติดผู้เล่นของฟูแล่มก่อนเป็นแฮร์รี่วิลสันนะซัดระยะไกลจากริมเส้นเข้าประตูไป กุนซืออย่างโทมัสแฟรงค์เองก็ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมครับโดยยอมรับถึงสถานการณ์ที่มันยากลำบากบอกว่า เมื่อคุณตามหลัง 2-0 ตั้งแต่ 6 นาทีแรกมันก็เหมือนกับการปีนภูเขาทั้งลูกเมื่อคุณอยู่ในช่วงฟอร์มตกทุกอย่างดูจะเข้าทางคู่แข่งไปหมดลูกแรกมาจากการแฉลบลูกที่2มาจากความผิดพลาดของวิคาริโอผมไม่ชอบเลยที่แฟนบอลของเราโห่ใส่วิคาริโอทันทีหลังเกิดเหตุและโห่อีกหลายครั้งจากนั้นพวกเขาไม่สมควรเป็นแฟนบอลสเปอร์ที่แท้จริงเพราะทุกคนควรสนับสนุนซึ่งกันและกันเมื่ออยู่ในสนามและเราทุกคนก็ทำทุกอย่างเท่าที่เราจะทำได้เพื่อทำผลงานให้ดีที่สุดออกมา ผมไม่ติดใจถ้าพวกเขาจะโห่หลังจบเกมไม่มีปัญหาเลยแต่การโห่ระหว่างเกมนั้นในความคิดของผมมันเป็นสิ่งที่รับไม่ได้นะครับสเปอร์เองนะครับก็เสีย2ลูกในบ้านเนี่ยเร็วที่สุดในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับมีสถิติไม่ดีอีกละ เผยสถิติสเปอร์ครับเสีย2ประตูในเวลาแค่6นาทีซึ่งถือว่า เร็วที่สุดของพวกเขาในการเล่นในบ้านเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษจากการเปิดเผยของออฟตาโจนะครับ เกมที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมเมื่อคืนครับทางสเปอร์เนี่ยเปิดบ้านเจอกับฟูแล่มเนาะเป็นทีมเยือนที่นำเร็ว2ลูกนะครับหลังผ่านไปแค่6นาทีของเกม หลังจากทางด้านของเตเต้ครับนาทีที่4แล้วก็แฮร์รี่วิลสันนาทีที่6ก่อนที่เจ้าถิ่นเนี่ยจะมาตีไข่แตกได้ในครึ่งหลังจากโมเมสคูดูสนาที59แต่ก็ทำให้ได้แค่นั้นนะครับจบลงด้วยความพ่ายแพ้ไป 1-2 การนำเร็วถึง2ลูกหลังผ่านไปแค่6นาทีถือว่าเป็นครั้งแรกของสเปอร์ครับที่พวกเขา เสีย2ประตูเร็วที่สุดในบ้านในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษจากการบันทึกของออฟตาโจที่ทำการรวมสถิตินะครับ ทั้ง2ทีมเนี่ยมีคิวลงเล่นในช่วงกลางสัปดาห์โดยทางสเปอร์จะไปเยือนนิวคาสเซิลในวันที่2ธันวาคมส่วนฟูแล่มเนี่ยจะกลับไปเล่นในบ้านเจอกับแมนซิตี้ในวันเดียวกันนะครับ โอ้เป็นสถิติที่ไม่น่าจดจำนะครับเป็นสถิตินี่ไม่น่าจดจำ มาโกซิวาครับภูมิใจเจ้าสัวฟอร์มเยี่ยมนะครับครึ่งแรกหักคอไก่เลยนะครับหลังเกมครับมาโกซิวากุนซือของฟูแล่มก็บอกว่า ผมภูมิใจในลูกทีมมากๆเราพูดถึงเกมเยือนและเรื่องต่างๆมาโดยตลอดดังนั้นชัยชนะครั้งนี้จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับเราเรารู้ว่าสักวันมันจะต้องเกิดขึ้นและเราก็เตรียมตัวกันอีกครั้งสำหรับคืนนี้ ครึ่งแรกของเรายอดเยี่ยมมากแน่นอนว่าเราทำได้2ประตูอย่างรวดเร็วซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเฉียบขาดของเราแต่เราน่าจะทำประตูได้มากกว่านี้ในครึ่งแรก วิธีที่เราควบคุมในช่วง35นาทีแรกนั้นน่าพอใจมากนะเราไม่เปิดโอกาสให้พวกเขาเลยและการโต้กลับเร็วของเราก็ทำได้ดีมากเราสร้างปัญหาให้พวกเขาได้เยอะเลยการทำประตูได้เร็วเป็นสิ่งที่สำคัญเสมอแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือวิธีที่เราคงวินัย ในการเล่นเอาไว้ มาโกซิวาก็ยอมรับว่าทีมเผชิญกับความยากลำบากในครึ่งหลังก็บอกว่าผมคิดว่าเราต้องเจอกับความกดดันในครึ่งหลังซึ่งอาจจะมากกว่าที่เราควรจะเป็นเราเริ่มต้นได้ไม่ดีและจังหวะที่เขี่ยลูกพวกเขาสร้างโอกาสที่เราน่าจะจัดการได้ดีกว่านี้นี่เป็น3แต้มที่เราคู่ควรชัยชนะยอดเยี่ยมสำหรับเราและเราทุกคนก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของมาโกซิวากุนซือของฟูแล่มนะครับฟอร์มเยี่ยมในครึ่งแรกหักคอไก่เลย นะก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับแต่สเปอร์นั่นดิ ฟอร์มไม่ work เลยนะฟอร์มไม่ work เลย